มันแปลกตาขึ้นเยอะ แล้วที่เป็นก้านธูปมันก็รัดใบมาใหม่สวยอ่ะ พอใช้ครั้งแรกมันเริ่มดีขึ้น มีคนทักว่าใช่ไรหายอาการถูกอ่ะ ทุเรียนรัดดี แต่หนูว่าเฉือแล้ว เห็นกับตาเลยมันมันดีขึ้นอ่ะ แต่ต้นทิมโดนทิมเป็นเยอะมันหายอะต้นนั้นที่ว่าการถูกที่ริมถนนนา
ครับ
ที่ว่ามันนั่นอ่ะของบนมันรัดรัดมางามดีแล้ว มันจะเสียให้ได้แล้ว
หลังจากเอาแมกมากับปุ๋ยน้ำลาวาแล้วมาผสมยาเชื้อรายาฆ่าแมลง
สามวันอ่ะจะเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยดูนี่นานๆใส่ที่ <laughs> มันแปลกตาขึ้นเยอะ แล้วที่เป็นก้านธูปมันก็รัดใบมาใหม่สวยอ่ะ มันก็เขียวขึ้นอ่ะ เพราะไม่มีตัวไหนเอาอยู่เลยอะทีเนี้ยเครียดนะไปเที่ยวละหาซื้อยาหมดสามสี่พันเลยนะ ไม่หายอ่ะยังไงก็ไม่หาย
อืม
เป็นคล้ายๆเพี้ยแป้งเพลี้ยจั๊กจั่นเกาะตามกิ่งตาม
มันเห็นเขา เขา
แล้วพอพักนึงมันก็เป็นก้านธูปเป็นใบเนี่ยขอนทิ้งไปหลายต้นแล้ว
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะใช้แมกมากับลาวามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดบ่อยไหม
ฉีดอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง มันเอาไม่อยู่อ่ะเพราะสวนรอบข้างเขาฉีดกันหมดมันก็ลุมมันเอง
คือ มันเอาแมลงไม่อยู่
อ่ะ แล้วตัวข้างบนมันเป็นสวนยางด้วย
ทีนี้หลังจากเอาแมกม่าลาวามาผสมยาฆ่าแมลงแล้วเป็นไง
สิบวันสิบห้าวันก็ยังไม่ได้ผลเลย คือดีอ่ะ ถึงได้ตังต่ออ่ะ <laughs> ดีขึ้น
ครับ นี่ สั่งรอบสามแล้วนะเนี่ย
อ่ะก็มันมันดีขึ้นแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย
ตอนแรกคิดยังไงถึงเอามาใช้
ก็มันไม่หายเพลี้ยแป้งเพลี้ยอะไรแล้วใบก็ไม่ดีแล้วก็เป็นก้านธูปพอใช้ครั้งแรกมันเริ่มดีขึ้น มีคนทักว่าใช่ไรหายอาการถูกอ่ะทุเรียนรัดดี แต่หนูว่าเฉือแล้ว เห็นกับตาเลยมันมันดีขึ้นอ่ะ แต่ต้นทิมโดนทิมเป็นเยอะมันหายอะต้นนั้นที่ว่าการถูกที่ริมถนนนา
ครับ
ที่ว่ามันนั่นอ่ะของบนมันรัดรัดมางามดีแล้ว มันจะเสียให้ได้แล้ว ตัวนี้ก็ใบร่วงเกือบหมด
เมื่อก่อนเป็นยังไงต้นนี้เนี่ย
มันโกนอ่ะ มันโกนไปเลย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
มันโกนแล้วก็พอฉีดมันมันเริ่มดีขึ้นแต่ยังมียังมีหลงเหลืออยู่ตัวนู้นอีกตัวนึงโทรมแล้วอันนู้นทางนู้นใบดีเลยอ่ะหลังแต่เมื่อก่อนนะแขนงที่แตกออกมามีแต่เพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยเพลี้ยอะไรไม่รู้ขาวๆอ่ะใบมันจะแบบว่าไม่ดีเลยอ่ะ
เยอะเลยเหรือเมื่อก่อนเนี่ย
เยอะมาก
ขอทราบอาการต้นนี้หน่อยว่า ก่อนฉีดนี่เป็นไงทำไม หรือมันสวยอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
มันมันก็ไม่สวยอ่ะมันจะเป็นใบลักษณะนู่นอ่ะหงิกหงิกไม่ค่อยดีอ่ะ มันเป็นทั้งสวนอ่ะ มันโดนน่ะแมลงตัวขาวๆ มันจะจับอยู่ตามแขนงใบมันจะหงิกหมดเลยตอนหลังเนี่ย ใบก็จะใหญ่มากเลยนะเนี่ยใบใบเขาใหญ่
โอ้ใบใหญ่มากเลยฮะ
อ่ะเนี่ยใบใหญ่
หลังจากฉีดแมกมาลาวาเข้าไปใช่ไหมใบพวกนี้เนี่ย
ใช่ เนี่ย หลังจากที่ฉีดปุ๋ยก็ไม่ค่อยใส่แต่เวลาฉีดจะฉีดใต้ใบ ฉีดเพราะว่าตัวแมกมารู้สึกว่า ฉีดไปปุ๊บใบจะเปียกชุ่มไปเลย
เหรอ
อืม
คือเหมือนว่ามันได้รับเต็มๆอ่ะเขาจะเปียกหมดเลยนะเงา
ที่เห็นใบสวยๆอย่างเงี้ยในถังเดียวเนี่ยใส่แมกมาแล้วใส่อะไรอีกฮะ
ใส่แมกมาใส่เชื้อราแล้วก็ยาฆ่าแมลงลาวาด้วยตอนหลังใส่ลาวาเมื่อก่อนไม่ได้ใส่
ด้วย สี่อย่าง ตัดสินใจใส่ปุ๋ยน้ำลาวาไปด้วยเป็นยังไงบ้างมันเห็นการเปลี่ยนแปลงประมาณกี่วันฮะ
สามวันอ่ะจะเปลี่ยนแล้วแล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลย